อะไรอ่ะ
ยังยืนอยู่เลยอะ
เออ
ขำค่ะ
ขำนะ
ขำมากเลยค่ะ
เราไปต่อกันที่เกมเป่ายิงฉุบค่ะ
สบู่เนื้อทรายขัดผิวดรชิน เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ลามาโซนครีม เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ พงสวรรค์ธนาคารเอกชนแห่งแรกของลาว สีเอ็กซ์ตร้าปาล์มเอ็กซ์ตร้าครีม ขนมปังเลอแปง
ถูกหนึ่งตำแหน่ง 5,000 ถูกครบทุกตำแหน่ง
เท่าไหร่
1 ล้าน
รวยกันแล้วเราจะรวยกันแล้วเราจะรวยกันแล้วเท่ง
ลองดู เอามาดูเลอแปงค่ะ
กระดาษ
เป็น
กระดาษ
ต่อไปเลยดัชมิลค่ะ
กระดาษ
กระดาษ โอ้ สองนะสีเอ็กซ์ตร้าฟาร์มต้องเป็นคอน
ทอง
ลูกบิดประตู IMI
ทอง
อุ้ย
กันไกล
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
กันไกรทอง
โอ้ โหเดี๋ยว
กันไกร
พงสวรรค์ธนาคารลาวเป็น
นี่น่าไปเที่ยวด้วยนี่
เรด โอ้
คนเท่าไหร่คนเท่าไหร่คนเท่าไหร่
อันนี้
ไปรับได้ที่หม้อแปลงใหญ่หลังออฟฟิศเนี่ย ก็เป็นมันได้ร้านที่ไหนแล้วลองเล่นกัน
อันนี้เขาลองเล่น
ถือว่าโอ้โหดวงเราดีเนี่ย
ไม่ปกติถ้าแขกรับเชิญมาจะไม่เปิดได้อย่างนี้นะ
แต่ไม่เป็นไรปีนี้โบนัสพวกเราแจก
อย่าบอกนะว่าเขาแจกหลอดไฟ
ทำไมต้องหลอดไฟ
แจก
อ๋อแจก เอามาดูเฉลย AJ ค่ะเป็น กันไกลสมูทอีครีมเป็น เบอร์ดี้เป็น ลามาโซนครีม
พร
สบู่เนื้อทรายขัดผิวดรชิน
กันไกร
และสุดท้ายเครื่องสำอางเทลมีค่ะ
กระดาษ
อ้าว ในรอบนี้นะคะก็สนุกสนานกันไปกับเกมเป่ายิงฉุบแต่ว่ายังมีเรื่องราวสนุกสนานมากมายชิงร้อยชิงล้าน MAYURA PARTY NIGHT ปาร์ตี้ไนท์ในวันนี้นะคะยังมีเรื่องราวของความสนุกสนานเหมือนประหนึ่งปาร์ตี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
แล้วที่เอามาวันนี้ที่แบบไม่ใช่ในประเทศนะฮะ สั่งตรงจากต่างประเทศ
จากนี้ไป
ครับผม
นะคะเดี๋ยวได้ดูกันแต่ว่าตอนนี้ผู้สนับสนุนรายการของเรายังเหมือนเดิมนะคะแท่นแรกคุณแท่งค่ะ
รับทำไมคะ
ส่วนแท่นที่สองคุณโหน่งค่ะ และแท่นที่สาม
รับทำไมพี่ตั๊ก
รำทำไม
เฮ้ยคริสต์มาส
อ๋อแหมเสื้อก็แดงงี้
จะมาเครียดทำไมล่ะที่สามเลยสามเลยครับพี่ตั๊ก
แท่นที่สามคุณชมเชงค่ะ
AJ DVD Home Theater IT City ไอแลนดาวิลเลจรีสอร์ทจังหวัดกระบี่
อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้
เรื่องโชว์
ครับผม
มีอะไรมาโชว์ล่ะ
โอ้ยอันนี้คุณเคยเห็น แม่ผมจะบอกไงเดี๋ยวมันเป็นแบบ
อะไรครับคุณหม่ำ
อะไร
มาจากเกาหลี
อ๋อ
อะไรอะเกาเหลา
ที่มากันเยอะๆใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
จำโอ้ดีมากเลยดีมากเลย
อีกทีมหนึ่งทีม Break Out
Break Out
ที่มีกระโดดขึ้นตรงขึ้นเตียงเล่นกันน่ะ
จริงๆโชว์ของเขาก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ช่วงที่พวกเราไปสัมภาษณ์เขาเด็ดกว่า ได้ยินว่าโหภาษา
ส่งภาษา
มากเลย
แม่ผมเก่งภาษาอยู่แล้ว
อยู่กี่ปีพี่
อยู่3 ปีน้องเอ้ย
ดูกันได้ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เฮ้ยไอ้
เกิด
อ๋อ
นี่
มิสซารี
มิสซิลี่อันนี้ใครคิมคนไหนนะคิมคนไหนนี่คิมนะฮะ
คิมมินยองคิม
มินยองคิมชื่อคล้องกับผมเลย
ชื่ออะไร
คิมยองยอง
Hello Thailand, are you ready? This is Break Out! Woo! Everybody! Yeah! Woo! Yeah! Keep on going! Yeah! Woo!
เป็นกระเทยป่ะ
남자분이에요, 여자분이에요?
เดี๋ยวเถอะ
คนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะแต่คนนี้นี่เมื่อกี้มีอย่างนี้ด้วยนะเนี่ย
ทำเหมือน
เดี๋ยวเถอะทวารยังหวานอยู่
ใจนำมาให้ชมกันโอ้แต่พวกนี้เขาแรงดี
ครับแข็งแรงแข็งแรง
ความสามารถมากเลยทีเดียวนะคะและตรงนี้นะคะก็จะมีการแข่งขันนะคะถ้าผู้แข่งขันนะคะเปิด2แผ่นป้ายตรงนี้ปัญญามยุรานะคะเปิดให้เจอผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวเขาก็จะมอบให้100,000ค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะเล่นกันสนุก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 นะคะสนับสนุนโดย Attack Easy ค่ะ
สนับสนุนโดย Attack Easy
Attack Easy อ้าวส้มก่อน
9ค่ะ
เป็นตรึ้น6ค่ะคุณหอง
Attack Easy 1ครับ
เป็น เตรนโอ้
ตาไง
ไหนล่ะ
Easy 7
โอ้เอามาดูเฉลย Attack Easy 8จ้ะเป็น
ครับ
9 Attack Easy 2เป็น
8
Attack Easy 3เป็น
ครับ7นะครับ
Attack Easy 4
นี่
หน้าอิ่มเชียว
หน้ามันหน่อยโขงจริงนะ
โอ้ Attack Easy 10ค่ะ เป็น
3
Attack Easy 11 Attack Easy 5
1
Attack Easy 6
นี่แท่งอยู่นี่
นี่
อยู่นี่เลยเจอแล้วตายอยู่นี่เองพี่
Attack Easy 12เป็น 4ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่แม่ครัวต่อค่ะมาเลยผู้แข่งขันที่ตกรอบไม่ต้องกลับบ้านไปมือเปล่า
ครับผม
บริษัทตราแม่ครัวจำกัดเขาก็จะมอบผลิตภัณฑ์แม่ครัวให้คนละ1คันรถค่ะ เดี๋ยวเราไปเฮฮากันต่อนะคะกับชิงร้อยชิงล้าน MAYURA PARTY NIGHT ค่ะ ชิงร้อยชิงล้าน MAYURA PARTY NIGHT ในวันนี้นะคะยังมีความสนุกสนานอีกมากมายมาฝากคุณผู้ชมนะคะเพราะว่ามีแฟนๆรายการบอกว่าแหมอยากดูเหลือเกิน
แต่ไม่ได้ออก
ไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู
หมดก่อน
ยาว
มันยาว
ไม่ได้ออกวันนี้นำเสนอเช่น
อย่างละครแฟชั่นโชว์ที่ส้มเป็นคุณนาย
นั่นแหละ
แล้วก็มีกบแล้วก็มีบอยนะคะที่ร่วมแสดงด้วยเขาเป็นโจรคู่หูมาปล้นตรงนั้นฮามากแต่ว่าไม่ได้ on air
จระเข้ไหม
จระเข้
ตั้งแต่ผมออกมากับคุณพันธุ์แล้วตัดออกไปเยอะเลยนะอันนี้ฮาทั้งนั้นโจโจซังไม่จำไม่ได้
ที่บอกเป็นโจโจซังไงที่ทาแป้งหนาๆ
เวลาจระเข้คนอื่นจำได้ บะหมี่ไงบะหมี่เย็นไง
บะหมี่เย็นบะหมี่แข็งไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ดูนี่เอามาให้ดู
เอามาให้ดูคือเวลาไม่พอเอาไปแล้วรวบรวมมาให้คุณผู้ชมชมกันไปชมเลยค่ะ
บอกเขาจี้ว่าเรามาทำอะไร
พี่ร้านข้าวแกงไปทางไหนครับ
อ๋อลงไปนี้มีสวนอาหารค่ะ
จะบ้ายังไง เราไม่ได้มากินข้าวแกง เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่
เรามาปล้น
มีอะไรส่งไหมหมด
ส่งมาส่งเพชรมา
ที่คอคำถือไหมหมดเร็ว ไปพวกเรา
ยังกลับไปได้ เราเป็นโจรได้รู้ว่าเราโหดเราเหี้ยม
ใช่
ไอ้น้อง ครับผมส่งมือมา
ครับ
ไอ้โหดหักนิ้วก้อยด้วย ติดยาคู่หูไป
เดี๋ยวติดยาคู่หู น้องอยู่ปีไหนกันแล้วโอ้โหจำทุกตัวเลย นี่เอาอวยตักนี่ไม่ต้องเลือกเลยเนี่ย
มันนอกมันนอกอะอวยตัก
แล้วจะเอาอะไรตักวะพัน
อ๋ออย่างนี้ต้องตักด้วยซอฟต์แวร์
ตักด้วยซอฟต์แวร์แล้วเอาไปใส่ในไฮไฟของเรา
แหม น้องแว่นคนนั้นหน้าเอาตั้มเสียบ
อะไรอ่ะ
ไม่เรียนสูงไม่รู้จักทำได้ทำได้
ทำได้เหรอ
เสียบปุ๊บจูนหัวใจก็หากัน
ของเราเสียบปุ๊บไม่ต้องจูน
ทำไมอ่ะ
เสียบแล้วก้มไปจูนไม่ไหว
มาแล้วมีเย็นมา
ร้อง
พอแล้ว เอามาเลย
อะไรเนี่ย
มีเย็น ลองจับดูก่อน เย็นไหมคะ
เย็น
ไม่ร้อนสักนิดนะ
ถ้าหากว่ายังไม่มากินเนี่ยเขาบอกยังตายไม่ได้นะคะร้านนี้ต้องทานหมี่เย็นที่นี่ก่อน
โอ้โห นี่ใส่ถ้วยสองชั้นเลยเหรอเนี่ย
มันจะไปกินยังไงนะมันแข็งโป๊กเลยเนี่ยฮะ
เอ้าก็เมื่อกี้บอกว่าอะไรล่ะคะ
สั่งหมี่เย็น
ก็นี่หมี่เย็น ร้อนสักนิดไหมคะ ทำไมให้กินแล้วก็
เอาละค่ะก็เรียกว่าสนุกสนานนำมาเสนอกันนะคะมีหลายหลายอันที่คุณผู้ชมไม่ได้ชมเราไปเปิดแผ่นป้ายกับผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวค่ะไปเลยร้านกันร้านกัน
ซาตินครับ
เป็นแตรนศูนย์ต่อไปค่ะ
ยามาฮ่าครับ
เป็น แตรนศูนย์อันนี้ถือว่าไม่ได้เพิ่ม
วัตซี่
เป็นศูนย์ไม่ได้เพิ่ม
คุกโดซ่าโซดาสี
ไปแล้ว ไปแล้ว
ศูนย์
ครับนี่ทูมูนี่ เยี่ยมจริง
เยี่ยมสิใช่สิ
นี่
นี่
กระแปด
แปดปั๊บ
แม่ครัว มาดูเฉลยเลยค่ะคอมพิวเตอร์วีซีโอ ตรงนี้เลย
ศูนย์
รองเท้าแอโรซอฟ
ศูนย์นุ่มเบาสบายเท้า
บีอิง
นี่
แม่ครัว นีเวีย แม่ครัวสกอตร้อย แม่ครัวและสุดท้ายแป้งนาทริฟค่ะ
แม่ครัว
ครบเรียบร้อย อ่ะรายการของเรา ตรงนี้เนี่ยนะคะ ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรหญิงนะคะ เสื้อผ้าจากโอละหนอเครื่องประดับวาสโกและรองเท้า VNC ค่ะ ไปละลา
วันนี้เราลาไปก่อน
ไปฉลองกันหน่อย
Happy วันคริสต์มาส
วันคริสต์มาสนะคะ ไป Jingle Bell กันต่อ
ขอบคุณครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนกับชิงร้อยชิงล้านวันนี้มยุราปาร์ตี้ไนท์ค่ะ
สวัสดีครับ